Honda Rebel 250 e-Clutch ตัวเริ่มไม่ต้องกำคลัตช์แล้ว 500 e-clutch จ่อตามมายกแผง Honda Rebel 250 รถมอเตอร์ไซค์ cruiser น้องเล็กจากค่ายปีกนกทำการเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งได้ทำการติดตั้งระบบ e-clutch แบบเดียวกับที่มีอยู่ใน CB 650R และ CBR 650R หรือนี่อาจจะถึงเวลาแล้วที่เหล่ารถคลาสเริ่มต้นของ Honda จะไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์อีกต่อไป โดยรายละเอียดของรถคันดังกล่าวที่เปิดตัวไปในญี่ปุ่นนั้นแทบไม่แตกต่างจาก Honda Rebel 300 ที่วางจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเลย จะมีเพียงแค่ปริมาตรกระบอกสูบที่เล็กกว่านิดหน่อยเพียงเท่านั้น แต่รถในตลาดญี่ปุ่นจะทำการเพิ่มรุ่นย่อยใหม่ที่ติดตั้งระบบ e-clutch เข้าไปเป็นตัวเลือกเสริม ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่สามารถขับขี่รถได้โดยไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นตอนเปลี่ยนเกียร์ออกตัวหรือหยุดรถ ทางด้านค่าตัวของรถโฉมปี 2025 ในรุ่นมาตรฐานนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 140,000 บาท ส่วนรุ่นที่ทำการติดตั้งระบบ e-clutch นั้นจะมีค่าตัวเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 152,000 บาท หรือแพงขึ้นเพียงแค่ 12,000 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นท็อปอย่าง Honda Rebel 250S e-clutch ที่จะทำการเพิ่ม fairing และของตกแต่งเข้าไปอีก โดยรุ่นนี้ก็จะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 160,000 บาท แน่นอนว่าถึงแม้ในบ้านเราจะไม่ได้ใช้รถในคลาส 250 แบบญี่ปุ่น แต่เครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกันก็ถูกใช้อยู่ใน Rebel 300 และ CL 300 หรือแม้แต่รถสายลุยอย่าง CRF 300L ทำให้มีความเป็นไปได้สูงมากที่ในอนาคตอันใกล้ รถในตระกูล 300 ซีรีส์ที่จะเปิดตัวในบ้านเรา ก็น่าจะมีตัวเลือกระบบ e-clutch มาให้เป็นตัวเลือกเสริมด้วยเช่นกัน ซึ่งการติดตั้งระบบที่ว่านี้ไปก็จะช่วยกระตุ้นตลาดรถคลาสนี้ของค่ายปีกนกที่เงียบเหงาลงไปได้เป็นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากคู่แข่งในระดับเดียวกันจากค่ายอื่น ต่างก็มีสเปคและของเล่นติดรถที่น่าสนใจมากกว่า การติดตั้ง e-clutch ที่สามารถช่วยเจาะตลาดนักขี่มือใหม่ที่กำคลัตช์ไม่เป็น ก็น่าจะช่วยชักจูงลูกค้าที่ต้องการความสบายมาได้อีกมากมาย แต่ถ้า Honda สามารถลดต้นทุนเพื่อเอาระบบที่ว่านี้มาใส่ลงไปในรถคลาสเล็กของตัวเองได้สำเร็จ พวกเราก็เริ่มสนใจรถคลาสเริ่มต้นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าลุ้นเหมือนกัน นั่นก็คือกลุ่ม 500 ซีรีส์แถมยังเป็นคลาสที่มีการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นทุกปี จะเห็นได้จากการที่คู่แข่งหลายรายไม่ว่าจะเป็น KTM Triumph Kawasaki Royal Enfield CF Moto Aprilia หรือแม้แต่ BMW ต่างก็อยากทำรถในระดับ 400-500 cc เพื่อแย่งพื้นที่ตลาดตรงนี้ที่กำลังเติบโต เราคงจะไม่แปลกใจถ้าค่ายปีกนกจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อรักษาความได้เปรียบเมื่อเทียบกับคู่แข่ง การเพิ่ม e-clutch เข้าไปในรถคลาสนี้ด้วยจึงเป็นทางเลือกที่ดูมีเหตุผลเป็นอย่างยิ่ง แต่สุดท้ายแล้ว Honda 300 Series และ 500 Series ที่ทำการติดตั้งระบบ e-clutch นั้นจะเปิดตัวเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย